ปีนี้มา
โอ้โหยิ่งช่วงสงกรานต์นะเที่ยวนึงไม่พอขาย แต่มะพร้าวไม่มีคนตัดมีแต่ต้นคือไปเล่นสงกรานต์ไงมะพร้าวเขายังทำกันไม่ค่อยได้ ปานกลางตอนนั้นไป เออยังยัง
ไงบ้างครับราคามะพร้าว
ปีนี้ราคาถูกกว่าปีที่แล้วประมาณสามบาท
ครับผม
ปีนี้ขึ้นมายี่สิบสามแล้วปีที่แล้วยี่สิบหก ในในเวลาเดียวกัน
อ๋อ ในเวลาเดียวกัน
ครับแต่ก็คนก็นิยมกินดี
กินดี
ไม่ถือว่าแพง กินเพื่อสุขภาพเขาน่ะประมาณสักพันห้าถึงสองพันกว่าต่อลูกลูก
อ๋อ
พันห้าร้อยถึงสองพันกว่าลูกต่อวันครับ
อืม คิดคิดวิคิดว่าปีเนี้ยอะเขาว่าอากาศมันจะร้อนจัดคิดว่าจะจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โหไม่พอขายถ้าถ้าอย่างนั้นไม่พอขายเลย
อืม
วันละสองพันลูกก็ไม่พอขายแต่มะพร้าวก็ไม่ค่อยมีอีกแหละ
ทำไมอะครับ
พอว่าไม่มีน้ำมันออกช้ามันเคยออกเคยเคยตัดทีนึงอ่ะสองพันลูกก็จะเหลือแค่สัก ห้าร้อยลูกไม่เกิน
อ๋อ
ตอนหน้าฝนน่ะสองพันลูกตอนหน้าหน้าแล้งอ่ะห้าร้อยลูกไม่เกินครับใช้เลย
เราเราเอามาจากไหนบ้างครับแหล่ง
ดำเนินดำเนินล้วนๆเลยแล้วก็บางค้าด้วย
อ๋อ
บางค้าแต่ก่อนนี้มีชื่อมากตอนนี้สู้ดำเนินไม่ไหวแล้ว
ดำเนิน
ดำเนินส่งนอกได้อย่างเดียวแต่บางค้าส่งนอกไม่ได้ลูกมันเล็ก
อืม
ดำเนินน่ะแน่นอนครับ ที่ไหนก็สู้ดำเนินไม่ได้บางพงบ้านแพ้ว อัมพวาก็น้ำหอมแต่ลูกมันเล็กส่งไม่ได้อีกแก
อืม
คนจีนคนฝรั่งมันชอบลูกใหญ่ๆ
อ
มันืเน้นลูกใหญ่ไว้ก่อนเพื่อสุขภาพกินมั่งเอามาให้ผมให้เขาหัวล้านอ่ะก็จะให้ผมขึ้นอ่ะเขาใส่หัวเลย
ม
อ่าเขาเป็นการล้างหน้ามั่ง